ว วันนี้มั่นใจแค่ไหนกับโอทูเนี่ย
ก็ไม่อยากใช้เคมีแล้ว
ไม่อยากใช้เคมีแล้ว
อ่า
เพราะว่าคนที่เจ็บป่วยเนี่ยเพราะอะไรตอนเนี้ย
เคมีทั้งหมดอ่ะ
พี่เล็ก โอ้โห สารเคมีมันสะสมอยู่ในร่างกาย
สารเคมีเข้าหมดอ่ะ
แสดงว่าโอทูนี่เป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกร แล้วโอทูเนี่ยก็คืออย่างเราซื้อใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีเงินปันผลมีเงินตอบแทนมีเงินเข้าบัญชีด้วย
ครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดวันนี้คุณวิทูลมั่นใจแล้วอยากให้คุณวิทูลให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่ทางบ้านหน่อย
ยังไงดีอะ
โอทูมันดีไหม
ดีครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจมากครับ
อยากให้เพื่อนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมาใช้ไหม
ถ้าอยากมาใช้กันอย่างเต็มที่อย่างเต็มตัวเลยดีกว่า
เพื่อช่วยลด สารเคมี
ครับเพื่อสุขภาพตัวเองด้วย
เมื่อลดต้นทุนก็ลดเงินในกระเป๋าเงินในกระเป๋ามันก็เหลือมากขึ้นแล้วที่ขายได้มากขึ้นเงินในกระเป๋ามันก็เพิ่มมากขึ้น
แน่นอนครับ การเป็นอยู่จะดีขึ้น
ใช่ครับ
ใช่โอ้โหแล้วแค่2 เดือน ได้เงิน 200,000 300,000 นี่มันไม่ใช่ธรรมดานะคะ
ครับ
อย่างคุณพี่เล็กของเรานี่นะคะ <coughs> ก็เป็นเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์โอทูของเรานะคะไปใช้กับมะเขือด้วยแล้วก็กับพืชผักอะไรหลายๆอย่างนะคะอยากให้พี่เล็กนะคะฝากความมั่นใจให้ท่านผู้ชมเชิญชวนท่านผู้ชมมาใช้โอทูหน่อยค่ะ
คือตรงนี้ผมกล้าการันตีและยืนยันได้เลยนะครับว่า O2 เนี่ยใช้แล้วยังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับ ใช้ได้ทุกผักแต่ขอให้คุณศึกษาดูชนิดของผักของพืชว่าคุณจะใช้ยังไงในปริมาณเท่าไหร่ ดูความเหมาะสมที่คุณจะใช้เนี่ยอย่างพริกอย่างมะเขืออย่างผักกาดดองผักกาดขาวหรือลุยกะหล่ำปีเนี่ยคุณใช้ได้หมดทุกอย่าง แต่คุณไปศึกษาดูว่าคุณจะใช้ในปริมาณมากน้อยเท่าไหร่
ก็คือแปลงเนี้ยแปลง3 ไร่เนี้ยเคยปลูกพริกหอมที่บอกคุณน้อยรอบนั้นน่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะเป็นไง
ใช้ได้หมด
เนี่ยได้3 ตัน 3
พริกหอม
ครับพริกเม็ดเล็กอ่ะ
ได้3 ตัน 3 6 ไร่
3 ไร่ 3 ไร่
3 ไร่
ร
3 ไร่พริกหอมได้
อบเดียว 3 ตัน 3
3 ตัน 3
ครับ
ภูมิใจ พอใจ
ก็ไม่มีใครเชื่อครับ
โอ
โลเป็นร้อยนะ
้
3 ตัน 3คูณเข้าไปโลเป็นร้อยนะ
โลนึงเป็นร้อย
ที่ก็มีรถมาได้เนี่ยก็นี่แหละเนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ
นี่
ก็เจ้าของพริกที่ผมเอาพันธุ์ของเขามาเชื่อเขามาเก็บของผมอ่ะมาลองดูว่ามันจริงไหม
ค่ะ ก็คือ ท่านผู้ชมคะเรามีโอทูซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกนี่นะคะติดบ้านแค่ขวดเดียวสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด
ทุกอย่างเลยครับตัวนี้ใช้ได้ทุกอย่างเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันอ้อยข้าวโพดพืชผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่ยางพาราปาล์มสามารถใช้โอทูซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกได้ทั้งนั้นเลย
ทั้งหมด ใช้ได้หมดเลยทุกอย่างเลยครับ
นะคะ ไม่ว่าท่านถ้าเกิดท่านสงสัยว่าจะไปใช้กับพืชชนิดไหนใช้อัตราส่วนยังไงใช้ยังไงจะได้ผลก็โทรมาหาเราได้
ก็ได้เลยครับ
พี่เล็กบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อย
ผมเล็กนะครับเล็กดอนไพเนน 08 ครับผมเล็กดอนไพเนนนะครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
0871632484 นะครับ
ค่ะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้ O2 ตัวนี้ได้ทุกตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
คือรับรองว่าไม่ปิดบัง
รับรองไม่ปิดบังเลยครับไม่เลยครับ
ไม่หมกเม็ดยินดีที่จะให้คำแนะนำ
ให้ความรู้ให้ความแนะนำเนี่ยทุกอย่างเลยครับ
ค่ะอ้าวคุณวิทูล ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
ผมชื่อเล่นชื่อน้อย ชื่อจริงวิทูลตั้งสุขสันต์
ค่ะ
อยู่ไสทอง เบอร์โทร 0811957595
ค่ะ
ครับ
โทรมาสอบถาม อยากซื้ออยากใช้ อยากทำเป็นธุรกิจ อยากให้ผลผลิตดี โทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง
ได้เลย
เรายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ ถ้าท่านนำไปใช้แล้วได้ผลนะคะ ทีมงานครูน้อยโอทูก็จะตามไปเก็บภาพ แล้วก็สัมภาษณ์ประสบการณ์ดีๆ แบบนี้มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพื่อให้เกษตรกรไทยเราเนี่ยรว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 ยนะคะ ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วันนี้นะคะ เราบอกท่านได้แต่เพียงว่าโอทูมันสุดยอดแล้วมันก็เยี่ยมจริง ๆ เลยค่ะท่านผู้ชม
เยี่ยม
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของเกษตรกรที่เจอกับ O2 แล้วนะครับ ยังมีให้คุณผู้ชมได้ชมอีกในช่วงหน้านะครับ ช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆ รู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟลาวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
โอทูเยี่ยม
เยี่ยมไหมคะ เยี่ยม
โอทูเยี่ยมไหมครับ ครับ เยี่ยมครับ
บอกว่าซุปเปอร์ต้องยอดเยี่ยมครับเยี่ยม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 
โอทูโอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริง
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการรวยทั่วไทยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีภาพของพี่น้องชาวเกษตรกรที่มีการปลูกพืชผลกันอย่างงดงามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ครูน้อยจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์ O2 มาใช้กับมะเขือ เกษตรกรนำผลิตภัณฑ์ O2 มาใช้กับมะเขือแล้วได้ผลเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรกันเลยนะคะสวัสดีคุณทิพย์
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคุณวิทูลด้วย ค่ะ คุณทิพย์นี่คือ ปลูกมะเขือมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วครับผม
กี่ปีแล้วคะ
ไม่ต่ำกว่า5 ปีครับผม
ประมาณ5 ปี
5 ปีแน่นอนเลยครับ
ก็แสดงว่ามีประสบการณ์พอสมควร
ก็พอสมควรครับ
5 ปีก็5 รุ่นนะคะ
กว่าฮะ
กว่าเหรอคะ
คือบางแปลงเนี่ยเราก็สับเปลี่ยนกันไปไม่ใช่พื้นที่ตรงที่เดียว
อ๋อคือไม่ได้ปลูกแค่แปลงนี้แปลงเดียว
ที่ 5 ปีเนี่ยปีละรุ่นปีละรุ่นเนี่ยมัน5 ปีแต่แปลงอื่นมันก็ปลูกไปด้วยไง
อ๋อคือมีไม่ใช่ปลูกแปลงนี้ด้วยแปลงนู้นด้วยมีหลายแปลง
ไม่ใช่คือหลายแปลงถ้ารวมเป็นเวลาแล้วมันก็กว่า5 ปี
อ๋อ โอ้แสดงว่าพอสมควรนะคะท่านผู้ชม
พอสมควรครับ
5 ปีนี่พอสมควรนะคะหลายรุ่น มะเขือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์มะเขือเหลืองพื้นเมืองทั่วไปนะครับ
พันธุ์มะเขือเหลือง
พื้นเมืองทั่วไปนะครับ
สีมันก็เหลืองสมชื่อนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
มะเขือเหลือง มะเขือเหลืองนี่เราจะปลูกกันเดือนไหนคะคุณทิ
ทุกฤดูกาลครับผม
ปลูกฤดูไหนก็ได้
ทุกฤดูกาลถ้ามีน้ำแล้วปลูกได้หมด
อ๋อคือถ้า
ตลอด
น้ำพร้อมดินพร้อมปลูกเมื่อไหร่ก็ได้
ได้ตลอดเวลาครับผม
กับดินแบบไหนก็ได้
ได้สภาพทุกพื้นที่ครับผม
โอ้ได้ทุกสภาพพื้นที่เลยนะคะ แล้วปลูกแล้วสักกี่เดือนถึงจะได้มันออกลูกออกดอกออกผลคะ
ถ้าอยู่ในเกณฑ์อายุจริงๆแล้ว3 เดือนกับ10 วันก็เริ่มเก็บได้แล้ว
3 เดือน 10 วัน
เริ่มเก็บปะปลายได้แล้ว
เริ่มเก็บประปรายผลผลิตมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหรอคะ
จะ เยอะเอาเมื่อประมาณสัก4 เดือนหรือ4 เดือนครึ่ง
จะเริ่มมาก
จะเริ่มเก็บได้เต็มมือได้เลยตรงนี้จะได้เก็บเต็มที่
ทีนี้ เมื่อปลูกแล้วนะคะประมาณ 3-4 เดือนเริ่มเก็บได้แล้วมันมีอายุนานสักเท่าไหร่คะมะเขือ
อายุ ไม่ต่ำกว่า1 ปีครับผม
โอ้โหก็แสดงว่าคุ้มค่านะคะ
ก็คุ้มนะครับ
ปลูกทีเดียวนะคะท่านผู้ชมเก็บได้ถึง1 ปี
ครับผม
โอ้แล้วที่ผ่านมา5 ปีที่ผ่านมาจากการปลูกมะเขือเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ที่ผ่านมา5 ปีเนี่ย เอาว่า4 ปีไปปลายก็แล้วกันเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงว่าเราไม่ได้ใช้ยาตรงเนี้ยตรงโอทูตัวเนี้ยผมไม่ได้ใช้
อ๋อ คือแต่ก่อนนี้ไม่ได้ใช้โอทู
ที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าโง่ว่าเซ่อเพราะยังไม่รู้จัก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาตำหนิตัวเองอีกนิดหนึ่งที่ว่าเราเกี่ยงของแพงราคามันสูง
อ๋อคือสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขามาบอกว่าโอทูเนี่ยขวดละ 2,900 มันแพงจังเลย
มันแพง มันแพงเกินไป
สินค้าในท้องตลาดเนี่ยขวดแค่นี้ราคาแค่ 300-400
เราก็ไปงมงายใช้ของถูกอยู่
ใช่ไหมคะ โอ้ คือของตามท้องตลาดน่ะเวลาซื้อมันถูกจริงใช่ไหมคุณวิทูลแต่เวลาใช้เนี่ยมันใช้เป็น20-30 ซีซีต่อค่รั้งแถมเรายังแถมลงไปอีกใช่ไหมคะ
ใช ปริมาณมันมากกว่า
อ๋อ คือ ของตามท้องตลาดราคาถูกแต่ใช้เยอะก็เปลืองใช่ไหมคะหมดเร็วแต่โอทูเนี่ยคือมันเวลาซื้อมันเหมือนกับจะแพงแต่พอใช้แล้วมันใช้น้อย
มันแพง ถ้าเทียบปริมาณแล้วเนี่ยมันถูกกว่าไอ้สินค้าถูก
โอ้ค่ะ
ถูกกว่า ถูกกว่าเยอะ
ค่ะก็ ทีนี้ ปัญหาค่ะปัญหากับการปลูกมะเขือเหลืองเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างคะที่ผ่านมาเลยค่ะ
ที่ปลูกมานี่ใช้สินค้าตัวนี้ปุ๊บเนี่ย
ตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้โอทูค่ะตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับตัวนี้ค่ะ
ยังไม่ได้ใช้ O2 เนี่ย ผลผลิตมันพอได้กินได้ใช้
โอ้ปลูกมาเนี่ยแค่พอได้กินได้ใช้
พอได้กินได้ใช้ ครับผม
ไม่ค่อยจะเห็นกำไรเลย
กำไรก็ส่วนน้อย
กำไรก็น้อยผลผลิตก็น้อย
คือได้แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะคุ้มทุน
อ๋อคือการใช้ปุ๋ยใช้ยานี่ก็คือใช้เยอะ
ใช้เยอะกว่า
ใช้
ผลผลิตออกมาน้อย
คือ จากเงินที่เราไปซื้อปุ๋ยซื้อยามาใช้มันลงทุนเยอะแต่ผลผลิตนี่คือมันไม่เยอะตาม
มันก็ มันได้ไปใช้ไปนะ
พอได้กินพอได้ใช้
พอได้กินได้ใช้
แล้วพวกโรคเพลี้ยโรคแมลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะไหมคะกับมะเขือเนี่ย
ก็ รุ่นแรกนะที่ทำมาใน4 ปีไปปลายเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะหนึ่งมะเขือเนี่ยการบำรุงที่ถูกต้องจริงแล้วเนี่ยเรา ใช้มาแล้วเนี่ยสภาพอ่อนแอเนี่ยมันจะอ่อนแอแต่ถ้าใช้ตัวโอทูนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
คนเราถ้าสุขภาพแข็งแรงไข้หวัดยังไม่เป็นเลย
โอ้ยถูกต้องเลยค่ะตรงนี้
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไข้หวัดยังไม่เป็นเลย
อ่า
ถ้าคนอ่อนแอปุ๊บเนี่ยอะไรก็เป็นทุกโรค
อ๋อเพราะว่าผลิตภัณฑ์โอทูของเรานี่คือทำให้บำรุงทุกส่วนของพืช
ทุกส่วนของพืช
ตั้งแต่รากลำต้นดอกใบผล
เหมือนกัน
เมื่อต้นแข็งแรงเซลล์แข็งแรงก็สามารถที่จะมีภูมิต้านทานโรคได้
คือ พืชเนี่ยก็ดินน้ำลมไฟเหมือนคน
โอ้ค่ะ
คนก็เหมือนกันถ้าสมบูรณ์แล้วโรคก็ไม่เป็น
อืม โอ้โห
การดูแลรักษามันก็จะน้อยกว่าผลผลิตมันก็จะดีกว่า
อื ม โอ้โห อืมถูกต้องเลยค่ะ
ผมเปรียบเทียบให้ฟังมันก็เหมือนกันนี่แหละ
อืม
แต่เรามาได้ถูกทางเพราะใช้สินค้าตัวนี้ปุ๊บเนี่ย15
ค่ะ
วันผมยังไม่ได้ฉีดยาเลย
โอ้ค่ะ
นี่15 วันนะ
อ่า
ยังไม่ได้ฉีดยาคุณก็ดูสิเนี่ยว่า เนี่ยคุณดูได้เลยเนี่ยแหละดูให้ไหมเนี่ย
อืม ค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมคะ
ดูลูกเอา
ดกมากเลยนะคะ
ดูลูกเอาเนี่ย
โห เป็นไงคะแตกต่างกับสมัยแต่ก่อนนี่เยอะเลยใช่ไหมคะ
มันผิดกันเลยอ่ะผิดกันเลย
เห็นเมื่อกี้ คุณพี่บอกว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยผลผลิตมันน้อย
ถูกต้องครับผม
แต่ตอนนี้เป็นไงคะผลผลิต
มันมาเกิน
ลูกมันเป็นยังไง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
ครับผมเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้เลยเนี่ย
เออ
แล้ว12 ลูกต่อ1กิโล
โอ้โห สวยมาก
12ลูกต่อ1กิโลแล้วโลละ
12 ลูก1 กิโลโอ้ถือว่าหนักนะคุณวิทูลโอ้หนัก
1 กิโล ตอนนี้โลละ15 บาท
โลละ15 บาทก็ตกลูกละบาทกว่าๆเอาโห
ลูกละบาทกว่า ลูกละบาทกว่า
ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยลูกละบาทกว่าๆนะคะเนี่ย
แล้วหนึ่งอาทิตย์ผมเก็บครั้งหนึ่ง
หนึ่งอาทิตย์เก็บครั้ง
เดือนหนึ่งมี4 อาทิตย์
ค่ะ
ผมเอาง่ายๆเลยผมแค่อาทิตย์แค่200 โลนะผมก็เท่าไหร่ 3,000 3 คูณ
โอ้
4 สัปดาห์ก็ 12,000แล้วเก็บ้คราวต่อไปอาทิตย์ต่อไปนะมันจะออกมาเป็นตัน
โอ แต่ก่อนเนี่ยเห็นคุณพี่บอกว่ามันจะมีดอกเท่าไหร่นะคะ
เนี่ยดอกเนี่ย มันจะมี1 ดอก 1 ลูก
โอ้สมัยแต่ก่อนเนี่ย
ช่อดอกมันจะมีแค่ดอกเดียว
คือช่อดอกมันจะมีแค่ดอกเดียวนะคะสมัยแต่ตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้โอทูนะคะท่านผู้ชม
มีแค่ดอกเดียว แต่ตรงนี้มี4ดอก4ดอกก็คือ4ลูกเนี่ยขั้วเดียว
โอ้ สี่ดอกก็คือสี่ลูก
ดอกละ1ลูก
สมัยแต่ก่อนนี่มีแค่ดอกเดียว
ลูกเดียวดอกเดียว
สมัยแต่ก่อนนี่ดอกเดียวนะคะท่านผู้ชมแต่พอใช้ผลิตภัณฑ์โอทูแล้ว
แล้วถ้าเกิด
มีสี่ดอก
ร่วงไปลูกดอกเนี่ยก็จบกัน
โอ้
ก็ไม่มีละ
สมัยแต่ก่อน
ครับผม
มีดอกเดียวก็คือถ้าเกิดมันร่วงก็คือจบก็คือไม่มีลูกแต่ตอนนี้คือช่อหนึ่งจะมีสี่ดอก
ครับผม ก็คือไม่ได้ กัน ครับผม 4 ดอก 4ดอกผมเอากันชนิดว่า
โอ้โห
เอากันแบบว่ายกตัวอย่างง่ายๆเห็นภาพให้ชัดนะ ถ้าเกิดหนอนแมลงกวนไป1ดอก
ก็ยังเหลือ 3
ผมเหลือ3ลูก ผมเหลือ 3
จากเดิมเคยมี1มันกลายเป็น3 4เท่า
ถ้าเสียไปอีก1 ดอกได้2ลูก
โอ้โห โอ้ค่ะ
ผิดกระดอกเดียวแล้วเสียแล้วเสียเลย
โอ้โหนี่คือความแตกต่าง
คือการแตกต่างการวิเคราะห์การทำเกษตรก็ต้องให้ชัดเจนต้องละเอียด
ค่ะ
ต้องสังเกตดูว่า ใช้ยาตัวนี้เป็นยังไง ใช้ยาตัวนี้เป็นยังไง
โอ้โหนี่คือชัดเจนเลย
นี่ต้องอย่างนี้เลย
แล้วใบเป็นไงคะมันต่างโอ้จับดูใบหนานะคะท่านผู้ชม
มันจะผิดกัน
ใบหนาแล้วก็เป็นมันด้วยนะคะ
ถ้าใบบางเนี่ย แมลงรบกวนง่าย
อ๋อถ้าผลิตถ้าต้นไม้พืชอะไรที่ไม่ได้ใช้โอทูนะคะพอจับดูแล้วเนี่ยใบมันจะบาง
เสื้อผ้าเราใส่เนี่ยชอบหนาหรือชอบบาง
โอ้ถ้าหนามันก็ป้องกันแดดป้องกันมันให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายได้
กันแดดได้ไหม ก็เหมือนกันเนี่ย ของพวกนี้ถ้าใบหนาปุ๊บแมลงเนี่ยปากมันเคี้ยวเล็บมันอ่อน มันไม่สามารถที่จะกินใบที่แข็งๆหนาๆได้
อ๋อ โอ้ค่ะ
ยกภาพให้เห็นเนี่ยมา
ค่ะ
แมลงเนี่ยมันนิดเดียวเคี้ยวเล็บมานะแล้วถ้าใบหนาปุ๊บมันกัดมันกัดไม่ทะลุเนี่ย
อ๋อ
มันกัดไม่ทะลุ
ค่ะ
ทีนี้พอมาใช้สินค้าตัวนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ลองดูใบนี้มันหนาหรือเปล่าล่ะ
สมัยแต่ก่อนเนี่ยคุณพี่บอกว่าขวดนี้แพงใช่ไหมคะ
ครับผมถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้ทำไมถึงว่าถูกล่ะคะ
ตอนนี้ที่ถูกเนี่ยสมัยก่อนที่ผมใช้เนี่ย200 ลิตรน้ำ200 ลิตรเนี่ยนะ
ค่ะ
200 ลิตรปุ๊บเนี่ยผสมยาเคมีหรือยาประเภทพวกนี้นะไม่ใช่ตัวนี้